เอ้า อุ้ย หยุด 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 ลูกศิษย์
จ้า มันเป็นหยังคะ
อย่าเอามือคน อย่าเอามือคน
เป็นหยัง
โอ้ย โอ้ ตาย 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 เอา หยุด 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 โอ้ย ไผบอกให้เอามือคน
หนูลืมความแหม
โอ้ย ไป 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 ไปล้าง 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 เร็วๆ ยังมาถามอยู่เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฮู้ผล เดี๋ยวก็ฮู้ผล ตาย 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 ลืมบอกซะแหม โอ้ มันร้ายแรงสารตัวนี้
อาจารย์หมอคะ อันมือหนูเป็นหยังบ่รู้ค่ะอาจารย์ มันเป็นจังซี่แหม
บอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าเอามือคน นี่เห็นบ่นี่ กำลังสิบอกว่า อ่านตรงนี้ก่อน
อ่านไม่ออกค่ะ
โอ้ย นี่แล้ว นี่เขียนไว้ก็บ่อ่าน ก่อนสิทำการพิสูจน์หยังเนี่ย ไป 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 เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ ตายแล้ว ปวดหัว ปวดหัว
มันบ่เซาติคุณหมอ
โอ้ รอเบิ่ง รอเบิ่ง ไป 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 เอา ไป ไป ไป
อันนี้พ่อ
โย
อีพ่อจ๋า
โอ้ย
มานี่แน่
แม่หยังล่ะลูก
เบิ่งมือให้หนูแน่เนี่ย
ฮะ โอ้ มืออีหล่าเป็นหยังนี่
อันหนูเฮ็ดวิทยาศาสตร์แหมพ่อ แล้วหนูก็เอามือไปคนแหม มันก็เลยใหญ่จังซี่เลย
โอ้ย มันปวดบ่ล่ะลูก
มันบ่ปวดเด้อีพ่อ แต่มันใหญ่ซื่อ
โอ้ จังซี่ก็ดีเว้ย ดีแล้ว ดีแล้ว พ้นคนพ่อแล้ว สมกับพ่อส่งไปร่ำเรียน เอ้ย เอาจังซี่ เอาจังซี่ ไม่ใช่ปัญหาเด้อลูกเด้อ อันคันมันอยู่จังซี่นั่น มันบ่ปวดแม่นบ่
มันบ่ปวดพ่อ
พ่อสิเอาให้ เอาให้จัก 500 เด้อ หรืออีหล่าจะได้เฮ็ดมาให้พ่อจักขวดน้อยนี่เด้อ มื้ออื่นเด้อ
เอาจังซี่เลย
เออ เอาใส่ขวด ใส่ขวดน้อยนั่นละ พ่อสิมาใส่เองดอกเด้อลูกเด้อ เออ ลูกเด้อ เอา ขอบใจลูก เออ ไป บ่ปวดก็ไป ไป ไป ไปลูกไป ได้การ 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 เออ มีข่าวดีสิมาบอกเด้อลูกเด้อ อันนี้ 500 เออ เฮ็ดให้พ่อประมาณจักขวดกระทิงแดงก็ได้ดอกเด้อ อันนี้ 2,000 นี่ แม่มึงฝากมา
2,000 เลยติพ่อ
2,000 แม่มึงฝากมา
อีหลีติ
เออ โอ้ เออ เจ้าเผาแฮง
ปาด ให้ใหญ่นำแหน่จัก 50 บาท
ฮะ โอ้ย สิมาแซมแลมนำเขาอยู่ เออ ข้อยสิใส่สำลีจุ่มให้ดอก
ให้ห้อยให้ต่อยไปนำแหน่
เอาส่ำนี้บ่
เอาส่ำนี้ก็ได้ 50 บาท
โอ้ ไป นี่ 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 นี่
อย่าลืมนะล่ะ